ท่านอัยการศาลชี้มูลแล้วผิดจริง ศาลปกครองคือที่หมายยกเลิกการสอบครั้งนี้ได้ชัวร์แน่นอน ควรได้รับโทษให้ถึงที่สุดสำหรับขบวนการนี้ อัยการยังพูดถูกเลยให้เปิดข้อสอบออกมาเลย ถ้าไม่ถึงก็คือไม่ได้ไม่ต้องชดเชยอะไรแต่ต้องโปร่งใสและกระจ่างนะ ประชาชนติดตามและสงสัยและยากให้ครูเบญสู้ทุกคนเห็นใจครูเบญ และทราบว่าครูเบญกลัวอะไรประเทศไทยความยุติธรรมฟรีๆไม่มีอยู่จริง และต้องใช้มากกว่ากำลังใจขอให้ทุกหน่วยงานหาทางสนับสนุนสิ่งนี้ให้ครูเบญด้วย หรือว่าครูเบญกลัวครอบครัวไม่ปลอดภัยถ้าคนจนเกิดเป็นอะไรไม่มีความยุติธรรมไม่มีจริงเห็นใจครูด้วย เกียรตินิยมเคยมีตัวอย่างสอบบรรจุไม่ได้ก็เคยมีจะเอามาวัดไม่ได้เพราะบางคนมีประสบการณ์ต่างกัน เกียรตินิยมไม่ได้การันตีความสามารถในการทำงานหรือสอบเข้าอะไรทั้งนั้น มันเป็นเพียงแค่สิ่งยืนยันว่าคุณเรียนเก่งในสิ่งที่อยู่ในหนังสือในสาขาวิชาที่คุณเรียนมาเฉพาะตอนที่คุณเรียนเท่านั้น หลังเรียนจบไม่สามารถการันตีอะไรได้เห็นมาเยอะคัดคนสอนคนทำงานมาจะยี่สิบปีเกรดสูงๆใช่ว่าจะทำงานเป็น มีพิรุธตั้งแต่ให้ข่าวกลับไปกลับมา กระทรวงศึกษาบางหน่วยงานมีปัญหามากๆในการบรรจุแต่งตั้งโยกย้ายเลื่อนชัก นอเลื่อนยศระดับตำแหน่ง มีการซื้อขายเกือบหมดถ้าไม่ผ่าตัดใหญ่บานเมืองจะแย่ลงเรื่อยๆพูด ในฐานะที่เคยอยู่ในกระทรวงนี้มานาน ท่านอัยการปรเมศพูดและออกความเห็นได้ชัดเจนยอดเยี่ยม ต้องเคลียร์เรื่องนี้ให้ได้นะอย่าเป็นมวยล้มเพราะคนที่จะสอบแบบนี้ในปีต่อๆไปจะได้ความยุติธรรมในการทำการสอบเข้ารับราชการทุกภาคส่วน ครูหรืออาจารย์ทั้งประเทศไม่มีใครเชื่อว่าครูเบญสอบตก คนทั้งประเทศรอคำตอบ ของกระทรวงศึกษาธิการอย่างเงียบๆแบบนี้สิ ท่านอย่าแค่คุยต้องลงไปแก้ไขตรวจสอบกันแบบจริงจังเอาให้เป็นเยี่ยงอย่าง ไม่มีใครทำอะไรหน่วยงานราชการได้ยิ่งประชาชนทั่วไปแล้ว ต้องยอมอย่างเดียวไม่งั้นประเทศไทยคงไม่ติดอันดับต้นๆของประเทศที่มีการติดสินบนที่มากที่สุดในโลกไง มีเยอะที่เรียนเก่งๆแต่บางวิชาอาจจะตอบไม่ได้มีเยอะการเรียนเก่งไม่เก่งไม่เกี่ยวนะเห็นเห็นกันตั้งเยอะ ต้องมีคนผิดถ้าไม่มีใครทำผิดคือผิดผิดกฎระเบียบการควบคุมกำกับการสอบ หน่วยงานระดับสูงอย่าปล่อยลอยนวลให้สังคมสงสัยหรือประณามหน่วยงานที่เป็นหลักด้านการสอนคน สอบให้รู้เรื่องว่าผิดที่ใครและลงโทษจี้ตัวเรียงตัว เรื่องจริงจะปรากฏออกมาทันทีว่ามีใครสั่งการหรือไม่อย่างไรไม่มีใครอยากไปรับผิดแทนใครหรอก หากการเรียกหาเข้าพบน้องเพื่อให้ครูเบญทำข้อทดสอบใหม่อันนี้ไม่สมควรทำ เพราะข้อสอบทำไปวันสอบแล้วถ้าโปร่งใสจริงควรเปิดพิสูจน์ข้อสอบใบกระดาษคำตอบกับคณะตรวจสอบแต่แรก ครูเบญกลายเป็นจำเลยแล้วถูกเรียกไปสอบสวนกดดันทุกอย่างให้รับสภาพ ไม่ใช่ให้ตรวจแล้วจบไปเฉยๆไม่ได้เพราะมีความผิดเกิดขึ้นจริงและสำเร็จแล้วต้องมีคนต้องรับผิด ตามที่มีหลายคนส่งข้อมูลเข้ามาในวง การนี้และผอ.เขตก็ตอบสังคมแรกๆบอกเรื่องข้อสอบ ต่อมาบอกว่าที่คะแนนในไฟล์ผิดคนจะผิดหลายขั้นตอนขนาดนั้นเลยหรือ หลายคนตอนสอบเป็นครูข้อสอบแบบอัตนัยเขียนตอบบรรยายแต่ละข้อเต็มหน้ากระดาษ เชื่อด้วยความบริสุทธิ์ใจว่าไม่มีเส้นสายหรือจ่ายเงิน เพราะคนที่รู้จักกันลูกชาวนาจนๆเหมือนกันก็สอบได้หลายคน นอกจากลูกคนรวยเท่านั้นที่สอบไม่ผ่านแล้ว มาใช้อุบายต่างๆ ครูต้องสู้ครูอยู่ในที่สว่างแล้ว ตอนนี้ไม่มีใครกล้าทำอะไรหรอก เพราะเรื่องนี้ดังไปทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว เป็นกำลังใจให้ผลสอบที่แท้จริงจะเป็นอย่างไรก็ช่าง แต่สู้เพื่อให้เรื่องนี้มันชัดว่ามันเป็นอะไรยังไงสู้ๆ อย่าได้เข้าไปในดงเขาเลยนะถึงเข้าไปได้ก็จะถูกกลั่นแกล้ง ทำให้อยู่ไม่ได้ และไม่เติบโตในหน้าที่การงาน ถ้าจะแก้ผิดเป็นถูกถูกเป็นผิดได้ขนาดนี้สำหรับครูเบญน่าเห็นใจสุดๆ ถ้าเป็นคนดูท่านไม่ยอมแน่นอนคำถามคือครูเป็นผิดอะไร แล้วกระบวนการยุติธรรมหรือผู้มีอำนาจต้องดูแลทั้งระบบที่สำคัญอย่าเอาความเก่งของคนที่สอบได้ เพราะคนเก่งไม่ใช่คำตอบว่าจะสอบผ่านหรือเปล่า อย่าปล่อยให้เรื่องนี้เงียบไปโดยไม่ได้รับการแก้ไขอะไรเลยนะท่านอัยการ เราลองจินตนาการถึงความรู้สึกของครู เบนเมื่อเธอออกจากบ้าน แล้วต้องเจอคำถามจากเพื่อนบ้านหรือคนรู้จักที่แสดงความยินดียินดีด้วยนะครูเบนที่สอบติด คำพูดเหล่านี้ที่เคยทำให้เธอรู้สึกดีกลับกลายเป็นความเจ็บปวดที่ต้องทนฟัง เพราะในความจริงชื่อของครูเบนไม่ได้อยู่ในลำดับที่หนึ่งอีกแล้ว สิ่งที่เคยเป็นความภาคภูมิใจกลายเป็นบาดแผลที่เธอต้องเผชิญหน้าอย่างเจ็บปวด ท่านที่เป็นผู้อำนวยการวันนี้แล้ว พรุ่งนี้กลายเป็นแค่ครูอัตราจ้างละท่านจะรู้สึกอย่างไร ระบบราชการไทยที่ควรจะยึดมั่นในความโปร่งใสและความยุติธรรม อยากให้อัยการเป็นกรรมาธิการตรวจสอบเรื่องนี้อยากเห็นจุดจบรากที่แท้จริงจะจบตรงจุดไหน ความยุติธรรมของประเทศมีจริงไหมตามที่ท่านบอกไว้ฟังแล้วก็อึดอัดใจมาก กลับกลายเป็นระบบที่สามารถทำลายความฝันของใครบางคนได้เพียงพริบตาเดียว เมื่อครูเบนเผชิญกับความไม่ยุติธรรมเช่นนี้ประชาชนต่างคาดหวังว่า รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งได้รับการเลือกตั้งจากประชาชน จะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นท่านควรจะเป็นตัวแทนของความยุติธรรมในระบบราชการ โดยการตรวจสอบและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างเด็ดขาด เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกในอนาคต ท่านรัฐมนตรีในฐานะผู้บริหาร ระดับสูงของกระทรวงท่านต้องไม่ทำให้ประชาชนผิดหวัง เสียงเรียกร้องจากประชาชนที่ต้องการเห็นความยุติธรรมเกิดขึ้นจริงในสังคมไทย เพราะหากผู้นำไม่สามารถทำให้ประชาชนเชื่อมั่นได้ความเชื่อมั่นในระบบราชการทั้งหมดก็จะลดต่ำลงไปอีก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครูเบนเป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งของปัญหาในรัฐไทยที่มายาวนานการใช้อำนาจโดยมิชอบ และการไม่รับผิดชอบต่อความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาที่สังคมไทยต้องเผชิญมาอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่เกิดขึ้นกับครูเบญเป็นการเห็นถึงความเลวร้ายที่แฝงอยู่ควรจะยึดมั่นในความยุติธรรมและความถูกต้อง หากท่านใดที่เคยมีประสบการณ์กับระบบราชการไทย ก็คงจะทราบดีว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะต่อสู้เพื่อความถูกต้องในระบบนี้ ข้าราชการทำผิดไม่เคยรับผิดโยนให้ประชาชนอย่างเดียว ใครเคยมีเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลกับคู่กรณีที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐจะรู้ดี แม้แต่คดีที่ประชาชนถูกเห็นเห็นสุดท้ายมันกลับพลิกเฉย เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าความถูกต้องในระบบราชการไทย ยังคงเป็นสิ่งที่ไกลเกินจะเอื้อมถึง โดยเฉพาะเมื่อกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงยุติธรรม ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการดูแล หากความยุติธรรมยังคงเป็นสิ่งที่ซื้อขายกันได้ ห่อระบบราชการไทยก็จะไม่มีวันได้รับความเชื่อมั่นจากประชาชน การที่ครูเบญต้องเผชิญกับความไม่ยุติธรรมเช่นนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่า การที่คนที่มีอำนาจสามารถเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ได้ตามใจชอบนั้น ทำให้ประชาชนไม่สามารถไว้วางใจ ดูเหมือนไม่มีความคืบหน้าใดๆ ผู้ที่มีอำนาจในระบบราชการยังคงไม่แสดงความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้น และครูเบญก็ยังคงต้องรอคอยความยุติธรรมที่ดูเหมือนจะเป็นเพียงความฝันทุกวัน ประเทศเรารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับปัญหาแต่ไม่มีใครคิดจะแก้ไขให้ถูกต้อง ถ้าบอกว่าตรวจผิดคนตรวจต้องโดนออกประกาศผิดคนประกาศก็ต้องโดน ตอนนี้ครูหลายคนที่ทำงานหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาโดนคนในระบบอุปถัมภ์กลั่นแกล้ง ในการศึกษาขั้นพื้นฐานในระบบราชการ ซึ่งเรื่องนี้ต้องมีแหล่งรับข้อมูลร้องเรียนและควรตรวจหาความจริง ถ้ายกต้องประกาศยกเลิกและบอกเหตุผลให้ละเอียด เพราะอะไรค่อยประกาศแก้ไขหรือประกาศใหม่ แต่การสอบในระดับเขตกรรมการที่แต่งตั้งคงรู้จักหน้าตากันเกือบทุกคนก่อนนำมาลงประกาศผลสอบ กรรมการทุกคณะจะรู้ผลก่อนแล้วว่าใครสอบได้คะแนนผิด หรือชื่อผิดโอกาสเป็นไปยากมาก การที่หน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบ ไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้อย่าง จริงจัง ทำให้ประชาชนรู้สึกว่าระบบราชการไทยเป็นเพียงภาพลวงตาก็เท่านั้น เอาความถูกต้องกลับมาอย่าปล่อยให้เรื่องนี้เงียบหายไปเสียงเรียกร้องจากประชาชนที่ต้องการเห็น ความยุติธรรมเกิดขึ้นในสังคมไทยอย่างแท้จริง พวกเขาต้องการเห็นความถูกต้องกลับคืนสู่ระบบราชการ และต้องการให้ผู้ที่มีอำนาจรับผิดชอบต่อความผิดพลาดที่เกิดขึ้น หากเรายังคงปล่อยให้เรื่องราวเช่นนี้เกิดขึ้นต่อไปโดยไม่มีการแก้ไข ประเทศไทยก็จะไม่มีวันก้าวพ้นจากวงจรของความไม่ยุติธรรมที่ฝังรากลึกได้ คดีนี้อาจกระทบเก้าอี้ในรัฐบาลในท้ายที่สุด หากไม่กระจ่างอัยการเขาก็บอกอยู่ว่าอะไรเป็นอะไรยังไม่ฟัง ใครท้วงติงและรู้ได้ยังไงในเมื่อเก็บไว้อย่างดี และขั้นตอนการเปลี่ยนแปลงก็ผิดกฎผิดระเบียบทั้งหมด แค่ฟังที่ทนายบอกแค่นี้ก็กระจ่างชัดมาแต่แรกแล้ว แทนที่ให้น้องอยู่เฉยๆกระดาษข้อสอบก็มีอยู่แล้ว เหมือนพยายามที่จะสร้างหลักฐานใหม่ มาเพื่อหักล้างรวมถึงสร้างวิดีโอไว้ช่วยใคร ไม่ได้เป็นประโยชน์กับน้องสักนิดที่จริงน้องควรต้องอยู่เฉยๆ เพราะน้องมีครบแล้ว